ตามเซียนส่องพระ
สวัสดีครับผมสุวัสดิ์บุญรอดกบจตุคามพิธีกรผู้ดำเนินรายการและผอ.นิตยสารพระเครื่องตามเซียนส่องพระแท้ชัวร์ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ วารุณีอุไรรุตยี่หวาค่ะ พบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะคะ เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีทางช่อง Best Channel ค่ะ
ครับท่านได้พบกับเซียนจริงพระแท้กับอาจารย์สมานคลองสามอาจารย์นันท่าพระจันทร์และคุณเหมเมืองนนท์และก็เซียนอีกหลากหลายนะครับที่เราจะ ทยอยมานำเสนอให้คุณผู้ชมครับ
ใช่ค่ะ คุณผู้ชมนะคะ สามารถร่วมสนุกกับทางรายการนะคะ โดยการส่ง เอส เอ็ม เอส เข้ามาได้ค่ะ ที่เบอร์ สี่หกสี่สองสองศูนย์สาม ค่ะ
ครับผมนะฮะ ที่รายการเราก็อย่างที่บอกแล้วเราจะนำเสนอแต่เรื่องพระแท้แล้วก็พาคุณผู้ชมไปทำบุญแล้วก็พาไปท่องเที่ยวหลายๆที่ที่เรานำไปนะฮะ
ใช่ค่ะ
ครับผมนะฮะทีนี้มาพูดถึงวัดบัลลังก์นะครับ
ค่ะ
ก็ต้องพูดทุกวันนะฮะสำหรับวัดบัลลังก์เพราะหลวงพ่อท่านก็มีดำริที่จะสร้างศาลานะครับแล้วก็ต้องใช้งบประมาณเยอะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับนะฮะแต่ก็ลูกศิษย์ลูกหาท่านก็มากมายนะที่หลั่งไหลเข้ามาร่วมกันทำบุญ
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็อย่างที่บอกท่านก็
ก็ล่าสุดนี
นำครับผม่
เอ่อ ทางเลขาเหรอคะพี่กบ
ฮะ ครับผม
ค่ะ เลขาของเจ้าคณะอำเภอ
ครับ
นะคะ ก็ได้เข้ามากราบนมัสการหลวงพ่อคูณ
ครับแล้วก็มาร่วมทำบุญกับหลวงพ่อเพราะรู้ว่าหลวงพ่อกำลังสร้างศาลาใหญ่นะฮะ
อืมค่ะ
นะครับคณะ หมู่พระสงฆ์นะฮะ
ค่ะ ก็อย่างที่บอกไปว่าท่านเนี่ย
ครับผม
ณ ตอนนี้นะคะ เป็นที่รู้จัก
ครับผม
นะคะแล้วก็เป็น ที่ <coughs> เคารพของบรรดาละแวกบ้านโนนไทยนะคะ
ใช่ครับ
ถือว่าเป็นเกจิดังในยุคปัจจุบันอีกหนึ่งรูป
ครับผม ฮะ
ค่ะ ก็มีทั้งลูกศิษย์ลูกหาที่เป็นคฤหัสถ์ก็คือเราๆนี่แหละค่ะ ก็ไปกราบนมัสการหลวงพ่อคูณนะคะ
ครับ
แล้วก็ยังมีพระ
ครับผม
นะคะ พระเถระที่ว่าเป็นมาฝากตัวเป็นศิษย์ก็มีเยอะแยะ
เยอะนะครับแทบทุกวันนะครับพระคณะสงฆ์หรือว่าพระสงฆ์หรือว่าที่เดินทางมาหลายๆวัดเนี่ยแต่เข้ามากราบนมัสการท่านแล้วก็ฝากตัวเป็นลูกศิษย์
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อาทิเช่น พระอธิการผึ่งผายนี่ก็เป็น
ใช่ค่ะ โอ้ นี่น่ารักมาก มีหลวงพ่อคูณมีงานทีไรท่านเนี่ยจะแวะมาทุกครั้งเลย
ครับผมนะแล้วท่านก็เป็นพระที่น่ารักเป็นเจ้าวาดนะฮะวัดท่านก็กำลังบูรณะปฏิสังขรณ์ด้วย
ใช่ค่ะ
นะฮะ นี่ถือว่าเป็นคณะของเลขาเจ้าคณะอำเภอนะฮะก็พาคณะศิษยานุศิษย์แล้วก็
อืมค่ะ
หมู่พระสงฆ์นะฮะก็มาร่วมสักการะบูชาหลวงปู่หลวงพ่อคูณวรปัญโย
ค่ะ อืมค่ะ
นะครับนี่ก็เล็งเห็นให้รู้เลยนะครับว่าพระที่มากด้วยเมตตาพระที่มากด้วยบารมีนะครับ
ค่ะ
แม้แต่พระสงฆ์ด้วยกันยังต้องมากราบนมัสการและขอพรนะฮะ
ค่ะ
นะครับฝากตัวเป็นศิษย์นะครับ
ค่ะ แล้วก็ถือว่าแลกเปลี่ยนสนทนาธรรมกัน
ใช่ครับ
นะคะ อาจจะมีเขาเรียกว่าเวลาพูดคุยเนี่ย ทาง ทางสงฆ์ใช่ไหมคะพี่กบเขาก็จะมีการพูดเหมือนกับพูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้ซึ่งกันและกันด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ
ค่ะ
นะฮะถือว่า
นะคะแล้วก็อย่างพูดถึงหลวงพ่อคูณนะคะแล้วก็ท่านเป็นพระที่นอกจากเป็นพระปฏิบัตินะคะในการฝึกกรรมฐาน
ครับ
นะคะนอกจากนั้นแล้วเนี่ยท่านยังพัฒนาด้วยนะคะที่วัดเนี่ยสวยงามนะคะแล้วก็อย่างถาวรวัตถุที่วัดเนี่ยถือว่าเยอะแยะมากมายในช่วงที่เป็นยุคของที่หลวงพ่อคูณท่านสร้างไว้
ใช่ครับ ครับ
เพราะว่าก่อนหน้านี้นะคะตอนที่ท่านมาอยู่ที่วัดเนี่ยแรกๆเนี่ยคุณผู้ชมหลายหลายเป็นสิบปีแล้ว
ครับ
วัดเนี่ยเรียกได้ว่าไม่มีอะไรเลย
ครับผม
นะยัง อาจารย์ตูท่านเล่าให้ฟังว่ายังต้องหลวงพ่อมาทาสีเองนะคะแล้วพระใหญ่เนี่ยรอบวัดก็ไม่มี
ใช่ครับ ครับ
นะคะในมาในยุคหลวงพ่อคูณเนี่ยนอกจากท่านทำพระใหญ่รอบวัดให้สวยงามนะคะ
ครับผมฮะ
แล้วก็การทาสีหรือว่าซื้อที่เพิ่มเติมนะคะแล้วก็ได้มีการถมโอ้ขยายอาณาเขตของวัดไป
ใช่ครับ ครับผม ถือว่าหลวงพ่อนี่ยังบูรณะปฏิสังขรณ์วัดอยู่เป็นเนืองนิดนะฮะมีปัจจุปัจจัยเท่าไหร่ก็มาลงที่วัดหมดนะฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะฮะหลายๆท่านคงคิดว่าที่วัดมีเงินไม่มีนะฮะหลวงพ่อไม่มีเงินหรอกครับ
ใช่ค่ะแล้วนะตอนนี้นะคะก็กำลังสร้างศาลาปฏิบัติธรรมนะคะซึ่งเขาเรียกว่ายังต้องใช้งบประมาณอีกมากตอนนี้ก็ได้เริ่มลงเข็มแล้ว
นะครับปีเท่าไหร่ ครับ ครับผม ใช่ครับ ครับผม
นะคะก็อยากจะชักชวนคุณผู้ชมนะคะมาร่วมบุญกันกับทางรายการ
ครับผม
ติดต่อเบอร์ทางวัดบัลลังก์โดยตรงเลยนะคะเบอร์ของพระอาจารย์ตุค่ะ
ครับศูนย์แปดหนึ่งนะครับหนึ่งสามเก้าสี่เก้าเก้าสาม หนึ่งศูนย์แปดหนึ่ง
ค่ะ
หนึ่งสามเก้าสี่เก้าเก้าสามเบอร์พระเลขาพระอาจารย์ตูนะครับเป็นเบอร์วัดบัลลังก์โดยตรงนะครับโทรสอบถามท่านได้นะครับวัตถุประสงค์นะฮะแล้วก็จะร่วมเทคอนกรีตจะร่วมทรายอิฐหินปูนทรายนะครับมีมากทำมากมีน้อยทำน้อยไม่มีไม่เป็นไรนะครับช่วยด้วยแรงร่วมด้วยบุญโมทนาบุญก็เป็นบุญแล้วนะฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะนะคะแล้วก็พระใหญ่นะคะที่เป็นพระสมเด็จองค์ปฐมปางนั่งแท่นบัลลังก์เนี่ย
นะครับผม ใช่ครับ
ก็เกือบจะแล้วเสร็จทั้งหมดนะคะก็คือว่าตอนนี้ติดพระเนตรเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็รูปแบบขององค์เนี่ยก็เสร็จค่อนข้างเกือบจะสมบูรณ์เดี๋ยวไว้เราจะนำภาพมาฝากกัน
ครับผม ใช่ครับ ใช่ครับ นะครับหรือท่านใดจะมีความประสงค์จะมาร่วมทำบุญในการสั่งจองเช่าวัตถุมงคลของหลวงพ่อคูณวรปัญโยตอนนี้ก็ท่านออกพญาเต่าเรือนนะครับนะฮะรุ่น
ค่ะ ค่ะ
รวยทวีคูณของหลวงพ่อคูณวรปัญโยนะครับถือว่า
ใช่ค่ะ ค่ะ
เป็นเหรียญที่สวยงามมากนะครับความสูงแล้ว จากหัวเต่าถึงหางเต่านะฮะ
ค่ะ
สามจุดห้า เซนนะครับ
ใช่ค่ะ
นะครับและความกว้างระหว่างเท้าเท้าเต่านะฮะเท้าหน้าเท้าหลังอ่าเท้าหน้ากับเท้าซ้าย
ค่ะ ค่ะก็คือแนวนอนนะคะคุณผู้ชมซ้ายสุดถึงขวาสุดเนี่ยตรงขอบขาของเต่าเลย
ครับแนวนอนฮะ ครับ ครับ
สองจุดเจ็ด เซน
ครับผม
ค่ะนะคะคุณผู้ชมจะได้ เขาเรียกประมาณขนาดของพญาเต่าเรือนได้ถูก
ครับผม ครับ
นะคะเพราะว่าเหรียญจริงเนี่ยยังไม่แล้วเสร็จคือเรายังไม่สามารถนำมาให้คุณผู้ชมได้ชมได้
ใช่ครับ เล็กเล็กกว่าเหรียญสุดใจ
อืมค่ะ
ครับเล็กกว่านะฮะเพราะสุดใจถือว่าใหญ่นะเวลาไปเลี่ยมทองหรือเลี่ยมตลับนี่ก็ถือว่า
หนักอยู่นะ
หนักหนักหนัก
ค่ะนะคะบางทีผู้หญิงห้อยอาจจะใหญ่ไปสักนิดนึงนะแต่อันนี้ขนาดน่าจะกำลังเหมาะคุณผู้ชมลองเขียนในกระดาษลองวัดส่วนสูงกับความกว้างดูจะได้ทราบขนาดของพญาเต่าเรือนของหลวงพ่อคูณ
ใช่ครับ ใช่ครับเป็นอีกหนึ่งเหรียญที่น่าแขวนและน่าบูชาเพราะหลวงพ่อท่านบอกว่า
ค่ะ
พญาเต่าเรือนหรือว่าเต่านะฮะท่านลองสังเกตดูเต่าไม่มีการเดินถอยหลัง
ค่ะ
เดินหน้าอย่างเดียว
ใช่ค่ะ
นะครับผมก็สังเกตหลายครั้งแล้วนะฮะก็ไปตลาดก็ดูเต่านะไม่มีไม่มีเดินถอยหลังนะเดินหน้าอย่างเดียว
ค่ะ เนาะยังไม่เคยเห็น อืมค่ะเพราะฉะนั้นก็ถือว่าได้ไปก็เป็นเคล็ดลับ
นะครับ
เป็นเคล็ดอีกอย่างหนึ่งเพื่อความสิริมงคลนะคะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงาน หรือว่าการค้าขายก็ให้มีแต่ก้าวหน้า
ครับ ครับผมนะและที่สำคัญก็อักขระเลขยันต์ตัวอักษรธรรมทุกตัวที่อยู่ในหลังเต่านี้มีความหมายสื่อความหมายอันเป็นมงคลทั้งหมดนะครับไม่เป็นอสังอาไม่ว่าจะเป็นอสังวิสุโลปุสะภุพะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
นะโมพุทธายะแล้วก็ด้านหลังเต่าจะพระกะสะนะครับเท้าเต่าด้านหน้าก็
ค่ะ นาสังสิโม
นาสังสิโมนะครับแล้วหัวเต่าก็เป็นยันดวงของหลวงพ่อคูณวรปัญโยนะฮะด้านข้างซ้ายขวาของหลวงพ่อคูณนั้น
ค่ะ
อรหังสัมมาสัมมาอรหังสตังมาสัมมาอรหังสตังดีสัมมาอรหังสตังมีสัพปจิชามิขอให้ข้าพเจ้าเป็นเศรษฐีโดยเร็ววันนะครับอันนี้เป็นคาถานิมิตของหลวงพ่อคูณวรปัญโยหรือว่าเป็นคาถามหาเศรษฐีนะครับและโดย
ค่ะ ใช่ค่ะท่องทุกวันจะได้รวยรวยค่ะ
ใช่ครับ นะครับใต้ท้องเต่าก็จะเป็นคาถา
ยันเกาะเพชร
ยันเกาะเพชรถือว่าสุดยอดนะครับ
ค่ะ
นะฮะแล้วก็หางเต่าเป็น
ยันตัวเทาะค่ะ
ตัวเถาะ นะครับนะฮะใต้คอเต่าหรือว่าใต้ท้องเต่าใต้คอนะฮะก็จะเป็นสุริยันจันทา
อืมค่ะ
นะครับยันนะสุริยันจันทานะครับ
ค่ะ
ก็ถือว่าทั้งยินทั้งหยางใช้ได้หมด
อืม ค่ะ
นะครับทั้งกลางวันกลางคืนนะฮะมีทั้งพลังของพระอาทิตย์ทั้งพระจันทร์
ค่ะ
นะครับผมนะฮะ
ก็ถือว่าสมบูรณ์แบบนะคะสำหรับเต่าพญาเต่าเรือนของหลวงพ่อคูณวรปัญโยรุ่นรวยทวีคูณ
ครับ ครับผมฮะ
นะคะก็อย่างที่บอกไปว่าเปิดให้เช่าบูชาแล้วนะคุณผู้ชมสามารถสั่งจองได้ ศูนย์ แปด เจ็ด หก แปด หก สี่ เก้า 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 ค่ะ
ครับผมนะฮะทองคำลงยาหมดแล้วนะครับนะฮะเหลือทองคำธรรมดาเนี่ยเหลือไม่กี่เหรียญแล้ว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับเหลือประมาณ ห้าหก เหรียญนะครับผมนะฮะสร้างสิบเก้าเหรียญทองคำธรรมดานะฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะนะคะ แล้วก็เนื้อเงิน ลงยานะคะ ก็จะมีด้วยกันสองสี คือสีแดงแล้วก็สีน้ำเงินนะคะจะสร้างแค่สีละ
ครับ ครับผม
เก้าสิบเก้า เหรียญเท่านั้น
สร้างน้อยมากใกล้หมดแล้วครับ
ใช่ค่ะ ส่วนเนื้อเงินนะคะ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญ
ครับผม
ค่ะ
นะฮะ
ส่วนเนื้อนวโลหะเนี่ยจะสร้างแค่ สามร้อยเก้าสิบเก้า
ครับนะฮะ
ค่ะส่วนเนื้อทองแดงเนี่ย สองพัน เหรียญ
ครับ
นะคะ รุ่นนี้ถือว่าจะสร้างน้อยมากๆจริงๆ สองพัน กว่ารายการ เอ้ย สองพัน กว่าเหรียญเอง หกรายการ
ครับ หกรายการ สองพัน กว่าเหรียญก็คือไม่อยากให้แฟนรายการตก
ค่ะ
เขาเรียกตกรถนะครับสำหรับเนื้อเงินลงยาเนี่ยอย่างน้อยเนี่ย วันงานเนี่ย ถึงจะเหลือไปถึงวันงานก็หมดวันงานแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ไม่ใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์ล้านเปอร์เซ็นต์ฮะแต่ทีนี้กลัวจะพลาดจองกันก่อนถ้าสำหรับเนื้อเงินลงยาแต่ถ้าไม่ปัจจุ
แน่นอนค่ะ ใช่ค่ะ พี่บอกว่าน่าจะไม่อาจจะไม่ถึงวันงานแล้วค่ะ น่าจะใกล้หมดแล้วค่ะ
น่าน่าจะไม่ถึง
ใช่ค่ะ
นะครับแต่ถ้าปัจจุปัจจัยเราไม่พอเราก็ร่วมโมทนาบุญในเนื้อล่างก็แล้วกันนะฮะทองแดงก็เก็บไว้สักเหรียญสองเหรียญฮะถือว่าเอาไว้บูชารัตนาติดตัวนะครับถือว่าเป็นมงคลนะฮะเป็นวัตถุมงคลที่สมอ่าน่า
ใช่ค่ะ
แขวนผมละหนึ่งแหละผมสั่งตลับไปแล้วนะฮะผมรู้ขนาดแล้วผมก็สั่งตลับรอเลย
ค่ะ
นะฮะก็เอามาเลี่ยมนะครับก็จะมาแขวนใส่นะฮะว่าถือว่าเป็นวัตถุมงคลที่น่าใส่บูชาเพราะเหรียญเต่าของหลวงปู่หลิวนี่ดังทุกรุ่น
อืมค่ะ
นะครับหลวงพ่อคูณก็ผมว่าไม่ธรรมดานะฮะเพราะว่าวัตถุมงคลของท่านนี่หมดทุกรุ่น
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะฮะนะครับดังนั้นวัตถุมงคลชุดนี้ถ้าใครพลาดก็ถือว่าพลาดโอกาสนะฮะสำหรับหลวงพ่อคูณวรปัญโยนะฮะก็ท่านจะออกเหรียญปีละหนึ่งรุ่น
ค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้คือเป็นกึ่งเครื่องรางมงคล
ค่ะ
นะครับเป็นช่วงที่หลวงพ่อบอกว่าวัตถุมงคลที่วัดไม่มีก็จะเป็น
ใช่ค่ะ
ทำเหรียญเนี่ยเฉพาะกิจขึ้นมานะครับเหรียญท่านจะทำเฉพาะวันเกิดหนึ่งปีละหนึ่งครั้ง
ปีละหนึ่งรุ่นอาจจะเป็นวันเกิดหรือว่าวันสำคัญ
ครับ
อันนี้แล้วแต่ต้องหลวงพ่อระบุมานะคะแต่อย่างปีนี้ก็จะมีในวันเกิดก็จะมีเหรียญให้บูชาหนึ่งรุ่น
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ ครับผม
นะคะเดี๋ยวไว้เราจะเปิดจองกันเดี๋ยวเราจะแจ้งให้ทราบ
ครับแต่พญาเต่าเรือนนี่ถือว่าเป็นเฉพาะกิจที่ทางวัดออกมาให้บูชาเพราะจัดสร้างน้อยมากเพราะทางวัดก็ไม่มีวัตถุมงคลแล้วหมดนะฮะดังนั้นก็
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เหลืออยู่แค่อย่างละนิดหน่อยก็คือว่าไม่ไม่มีรองรับสำหรับลูกศิษย์ลูกหาที่แวะไปที่วัด
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับวันงานก็จะมีแจกผ้ายันพญาเต่าเรือนนะครับก็พลาดไม่ได้นะฮะเพราะว่าจัดสร้างแค่
ค่ะ
สามพัน ผืน
ค่ะ
นะครับผมว่าแจกวันงานก็หมดแล้วมีโค้ดมีเลขนะฮะ
ใช่ค่ะ
ผ้ายันที่วัดก็มีโค้ดมีเลขไม่มีไม่ไม่ได้แจกแบบลอยๆนะฮะผ้ายันรุ่นนี้มีโค้ดมีเลข
ใช่ค่ะ ค่ะ
นะครับมีทั้งโค้ดมีหมายเลขมีกาวัดมีหมายเลข
ค่ะ
ใครได้เลขอะไรก็แล้วแต่นะฮะไม่มีล็อกสำหรับทองคำก็อย่างที่บอกฮะไม่มีการล็อกเบอร์นะฮะทองคำนี่หลวงพ่อบอกเดี๋ยวจับฉลากเลยฮะใครได้เบอร์อะไรนะฮะอ่าอย่างอ่าพี่เล็กนะครับเฮียไทกิฮะ
ค่ะ ค่ะ ไพจิ๋วค่ะ
ไพจิ๋วนะฮะเดี๋ยวก็จะจับแล้วก็จะบอกนะครับเบอร์ของใครได้เบอร์อะไรเบอร์อะไรนะฮะ
ใช่ค่ะ
ยุติธรรมที่สุด
ค่ะ
นะครับหลวงพ่อบอกเสมอภาคกันหมด
ค่ะ
ครับผมนะฮะก็ฝากไว้เลยฮะสำหรับเหรียญเต่าพญาเต่าเรือนหลวงพ่อคูณวรปัญโยรุ่นรวยทวีคูณนะครับวัดบัลลังก์นะฮะทีนี้เดี๋ยวมาพาคุณผู้ชมมาชมภาพวิดีอาร์สัมภาษณ์ครั้งแรกของพ่อกันก่อนครับ
ค่ะ ค่ะ
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมผมสุวัฒน์บุญรอดกบจตุคามพิธีกรผู้ดำเนินรายการและผอ.นิตยสารพระเครื่องตามเซียนส่องพระครับวันนี้เดินทางมาณวัดบัลลังก์นะครับ มากราบนมัสการพระเกจิชื่อดังนะครับหลวงพ่อคูณวรปัญโยครับ ครับกราบนมัสการครับหลวงพ่อครับ
การเจริญพรจากเจริญพร
ครับก็ มาดูความคืบหน้าครับก็ให้ทางญาติโยมได้ดูด้วยว่า ตอนนี้พระไปถึงไหนแล้วแล้วก็ จะมาขอพรปีใหม่หลวงพ่อให้อวยพรผ่านทาง
คือวัดบัลลังก์มันก็ทำมาเรื่อยๆในช่วงปีใหม่ก็
ครับ ครับหลวงพ่อครับ
เราช่างก็ได้หยุดปีใหม่ไปหลายคนสองชุดสามชุด
ครับผม
จริงๆแล้วหลวงพ่อก็อยากให้มันคืบหน้าทุกวัน
ครับ
เมื่อเราเดินก้าวหน้า
ครับผม
เราต้องเดินแบบเต่าไม่ถอยหลัง
ครับผม
เต่าไม่มีการถอยหลัง
ครับหลวงพ่อ
การทำงานของพ่อมันทำเหมือนเต่าค่อยเป็นค่อยไปแต่ว่า ไม่มีการถอยหลัง จริงๆแล้วถ้าหลวงพ่อเสกในมิตได้เหมือน การ์ตูนหลวงพ่อจะทำให้มันเสร็จ
อ๋อครับหลวงพ่อครับ
ให้ไว <coughs> วันนี้เสร็จไปโบสถ์หลังหนึ่งโบสถ์นี้ศาลาหลังหนึ่ง <coughs> พระองค์หนึ่ง
สาธุครับ
คือแล้วก็ค่อยเป็นค่อยไปแต่ว่า
ครับ
ถ้าช่างมาพร้อมก็ ตอนนี้ก็เดินไป พระองค์ปฐม ก็เสร็จแล้วองค์หนึ่งองค์ขาวก็ใหญ่นะถ้าดูในภาพเห็นว่าองค์เล็กๆแต่จริงเข้าไปดูใกล้แล้วองค์ใหญ่มาก
ครับผมพ่อ
แต่องค์ที่กำลังสร้าง แท่นบัลลังก์มันก็ เข้าไปใกล้ก็ใหญ่
ครับผม
ตอนนี้ก็ค่อยติดลายติดลายก็คงจะใช้เวลา ไม่นานเท่าไหร่ ก็ใช้ช่างของเราเป็นเสริมด้วยให้งานเสร็จ
ครับผม
ตอนนี้ก็วางแผน ขึ้นศาลา ศาลาที่เราเห็นโค้งๆนะ หลวงพ่อจะทำอีกสองเท่านี้นะ
ครับ
เวลามีงานจะได้กว้างๆใช่ไหมร้อนกว้างๆดี คนไปมาหาสู่นั่งสบาย
ครับศาลาโครงเหล็กนี่ใช่ไหมครับ
ใช่โครงเหล็กเท่าอินเท่าที่เราเห็นนี่สองสองเท่า
อืม
แต่ไม่มีปัญหานะโครงเสร็จ ใช่มันเสร็จก่อนวันที่สามสิบพฤษภาคมซึ่งเป็นวันเกิดนะ
ครับผม
ทุกท่านที่ได้มาร่วม โดยเฉพาะ รุ่นอภิมหาสมปรารถนาเนี่ย
ครับผม
ต้องใหญ่ต้องยิ่งยิ่งใหญ่เลย
อืมครับพ่อครับ
แต่ก็ศาลาต้องเสร็จไม่เสร็จต้องให้เสร็จ
ครับผม
หลวงพ่อต้องให้เสร็จได้ มกราคมกุมภามีนาเมษาพฤษภาแต่พฤษภาคมให้มันเสร็จ เราจะทำพิธีพุทธาเตตรงนั้นนะ
อืม
สว่างไว้กำแพงก็ทำให้มันเสร็จ กำแพงไม่นานอะไรเพราะช่างเราเร่งได้นะ
ครับคุณพ่อครับ
กลางวันทำไม่ได้กลางคืนใครทำอีก
ครับผมก็เร่งไปเรื่อย
ใช่ใช่
เร่งช้าแบบเต่าแต่แน่นอนแต่ชัวร์ครับ
ใช่ใช่ใช่ชัวร์ชัวร์แต่ต้องสวยงานต้องสวยด้วย
ครับผม
เพราะว่างานตรงนี้นั่นเราไม่ได้ทำเพื่อตัวเอง เราทำเพื่อพระพุทธศาสนาของเรา ช่วยกันจรรโลงเดี๋ยวลูกหลานเกิดภายหลังก็อาจจะ เก่งกว่าเราอีกนะอาจจะดีกว่าเราอีกก็จะมีสมองดีกว่าเราอีก
ครับผม
แต่เราก็ทำเท่าที่เราทำได้
ครับคุณพ่อครับ
เราทำเรียกว่าช่วงต่อ เรียกว่ารุ่นต่อรุ่น รุ่นเราก็ทำเท่าที่เราทำได้ วัดบัลลังก์นี่เริ่มมาตั้งแต่ศูนย์เลยศูนย์โยไม่มีอะไร หลวงพ่อมาอยู่ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ไม่มีอะไรเลยวัด
ครับคุณพ่อครับ
วัดแต่จะล่างนะ จนไม่น่าอยู่ไม่น่าอยู่แล้วก็นึกโอ้เป็นตัวไปขังเอ๋ยนี่วัดบัลลังก์ ถิ่นกำเนิดเกิดเกิดบัลลังก์ของเราเนี่ยทำไมขนาดนี้นะ เราก็ไปหลายจังหวัดเนาะ
ครับคุณพ่อครับ
วัดเป็นตำบลแต่ว่าก็ยากจนโกโลโกโตดูไม่ได้เลย
ครับคุณพ่อครับ
เพราะฉะนั้นก็พยายามทำไปเรื่อยๆตอนนี้ก็ขึ้นศาลาเนี่ยเอาเหล็กมาลงนะ
ครับพ่อ
ตรงนี้วันจันทร์ก็คงจะ
ครับผม
มาลงนะลงก็ ทำนั้นจะเดินต่อไป
ครับ
ที่นี่วิหารองค์ขาวนั้นหลวงพ่อก็วางแผนว่าทำอันนี้ก่อน
ครับคุณพ่อครับ
เพื่อคนมานั่งที่ได้ อันอนุก็จำเป็นเหมือนกันแต่ว่าเราทำที่หลัง
ครับผม
ก็เป็นไปได้ก็มานั่นจะทำให้มันเสร็จ โดยรวดเร็วให้มันสมกับโยมที่บริจาคขึ้นมานะ
ครับ
เพราะเงินทุกบาททุกสตางค์ถือว่ามีคุณค่ามาก
ครับพ่อครับ
เพราะฉะนั้นจึงจำเป็นอย่างนี้ที่เราสนองศรัทธาของญาติโยมลูกหลานญาติมิตร
ครับผม ครับคุณพ่อครับ
ที่ได้เสียสละ บริจาค
ครับคุณพ่อ
ทุกคนจะได้บุญบารมีเต็มที่
ครับคุณพ่อ
ก็ไม่อยากจะนำปัจจัยของโยมที่บริจาคไปแล้วนั้น เอาไปให้มันอยู่ในพวกของนาน
ครับผม
ของกินเก็บไปนานมันก็เน่าของเก่าไม่นำมาไปใช้มันก็ลืมเหมือนกันมาเล่าก็ลืมเหมือนกันหลวงพ่อต้องถือคติอย่างนี้
ครับคุณพ่อ
จึงพยายามทำทุกอย่างให้มันสวยงามขึ้น พยายามปรับปรุงทุกคนให้สบายใจได้ที่บริจาคมาสลึงก็ดีบาทก็ดีเนี่ย ถือว่าทุกคนเป็นสายบุญด้วยกัน
ครับคุณพ่อครับ
หลวงพ่อคิดว่าคนเราได้เกิดมาเนี่ย ถ้าไม่เราไม่ เป็นเชื้อเป็นชาติเป็นญาติกันแต่ชาติปางก่อนเนี่ย ไม่มีโอกาสมารู้จักกันหรอกไม่มีโอกาสมาทำร่วมกันหรอก ตามหลักอย่างนี้จริงๆนะแต่นะว่า คนที่เกิดมาในโลกนี้ที่รู้จักมากคุ้นกันพระอาจารย์ตรัสว่า ไม่มีใครเลยเป็นญาติกัน
ครับผมก็เป็นบทสัมภาษณ์ของหลวงพ่อคูณวรปัญโยนะฮะท่านก็เป็นพระที่มากเมตตา
ค่ะ
เป็นพระที่เกรงใจลูกศิษย์มากนะฮะกลัวลูกศิษย์จะไม่มีปัจจุปัจจัยนะฮะก็อย่างที่บอกบางครั้งทำอะไรขึ้นมาหลวงพ่อก็ไม่ค่อยอยากจะบอกนะฮะก็มีรายการผมเนี่ยจะคอยประชาสัมพันธ์อยู่เรื่อยๆนะฮะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับ
อยากให้ร่วมกัน
แล้วก็ ใช่ครับ
ค่ะ
นะฮะการชักชวนบุญเนี่ยถือว่าผมก็ได้บุญด้วยนะฮะ
ค่ะ
นะครับหรือท่านคุณผู้ชมท่านใดเนี่ยไม่มีปัจจัยนะโมทนาก็ได้บุญผมก็ได้บุญไปด้วยนะฮะถือว่าเราได้ร่วมบุญกัน
ใช่ค่ะ ค่ะ
นะครับคนเราที่จะมาเปิดเครื่องมาเจอกันหรือว่าเราจะได้มาเจอจะได้คุยกันเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่าย
ค่ะ
นะครับเพราะโลกกว้างใหญ่นะฮะใบมันใบใหญ่มากนะฮะแต่เราได้มาเจอกันนะเนี่ยถือว่าบุญต้องพากันมาเจอกันโดยเฉพาะ
ค่ะ
นะฮะก็ขอฝากไว้เลยสำหรับหลวงพ่อคูณวรปัญโยนะครับสำหรับเหรียญพญาเต่าเรือนนะครับก็เป็นอีกหนึ่งเหรียญเป็นอีกหนึ่งวัตถุมงคลที่วัตถุประสงค์มาร่วม สร้างอาศาลานะครับนะฮะปัจจัยก็มาร่วมสร้างตรงนี้อยู่เหมือนกันนะฮะ
ค่ะ
นะครับก็เรียนเชิญนะฮะท่านใดที่สั่งจองแล้วก็โทรมาหาคุณยี่หวาได้ นะครับลอง
ค่ะเรียนเชิญวันงานนะคะวันที่
ครับ
ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ก็หลายๆท่านแฟนรายการหลายๆท่านเนี่ยสอบถามว่าวันงานวันไหนเพราะว่าจะร่วมเดินทางไป
ครับ
นะคะ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ก็เรียนเชิญที่วัดบัลลังก์ค่ะ
กุมภาพันธ์นะฮะ บ่ายโมง
ค่ะ
นะครับนะฮะบ่ายโมงหรือว่าเช้านะฮะหลวงพ่อชอบทำเช้านะฮะ
เดี๋ยวยี่หวาแจ้งอีกครั้งหนึ่งนะคะเดี๋ยวสอบถามที่วัดก่อน
นะฮะเดี๋ยวแจ้งให้ทราบอีกครั้งนะครับ ครับนะฮะขอพักสักครู่ครับ
ค่ะ
ตามเซียนส่องพระ